แล้วเขาก็ยื่นอ่ะแบงค์พันให้ทอนตังค์ให้เข้าไปเก้าร้อยกว่าบาทพอเขารับตังค์ไปเขาบอกว่าโอ้มีผมมีมีย่อยอยู่
อืม
เอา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 แบงค์พันผมคืนมาแบงค์พันคืนไปเขาก็จะยื่นแบงค์แบงค์ที่ทอนไปให้อ่ะ
อืม
กลับมาแต่ว่าเขาอ่ะทอนมาไม่ครบ
มันหยิบราคาถูกไง พอมันถามได้ตัวนั้นยี่สิบกว่าบาท มันก็จ่ายแบงค์พันจีนนั่นแหละ แต่พูดไทยได้แต่ไม่ชัด มีสิทธิ์กระทืบมันได้ไหม เจ็บใจค่ะ
มามาดูแต่ปลาทูแล้วเขาก็บอกว่าเอาปลาทูเข่งหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็ยื่นอ่ะแบงค์พันให้
ครับ
แล้วก็ทอนตังค์ให้เข้าไปเก้าร้อยกว่าบาทนะคะ
ปลาทูเข่งเท่าไร
เข่งละสามสิบห้าบาท
อ๋อ คือแพ็กหนึ่ง
แพ็คเดียวสามสิบห้า
ครับ แล้วยังไงต่อ
แล้วเขายื่นแบงค์พันให้ก็ทอนทอนตังค์เข้าไปให้เก้าร้อยกว่าบาทแล้วพอเขารับตังค์ไปปุ๊บเขาบอกว่าโอ้มีผมมีมีย่อยอยู่
อืม
เอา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 แบงค์พันผมคืนมาแล้วก็ พอพอยื่นแบงค์พันคืนมาเอ้ยแบงค์พันคืนไปเขาก็จะยื่นแบงค์แบงค์ที่ทอนไปให้อ่ะ
อืม
กลับมาแต่ว่าเขาอ่ะทอนมาไม่ครบมันแค่สี่ร้อยกว่าบาท
คือคือ คือตอนนั้นน่ะ ที่เขายื่นแบงค์ แบงค์พันให้
ให้ให้
ให้พี่เนี่ย
จ้า
คือทางนี้ก็คือทอนเงินทอน
ทอนแล้วทอนให้เขาไปแล้วเขาถือไปแล้วเขาถืออยู่ในมือเขาแล้วก็บอกว่าโอ๊ยผมมีมีมีแบงค์ย่อยอยู่พี่เออแล้วเขาก็บอกว่าเอาแบงค์พันผมมาคืนแล้วเขาก็ก็ยื่นแบงค์พันคืนเขาก็จะยื่นคืนมาแต่ว่าเงินน่ะมันไม่ครบ
หาย ขาด ขาดไปเท่าไร
ขาดไปห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยหายไปก็จะมีแบงค์สี่ร้อยกว่าบาทมายื่นมาให้
ช่วงนั้นเราก็ไม่ได้นับด้วยใช่ไหม?
ไม่ได้นับใส่กระเป๋าแล้วก็มานับทีหลังเอาแบงค์ห้าร้อยมันมีใบหนึ่งมันหายไปไหนก็เลยเอะใจโวยวายก็ไปไปร้านนั้นเขาบอกว่าอ้าวเจอเหมือนกันโดนห้าร้อยเหมือนกันค่ะก็เลยก็เลยมันตรงกันแล้วร้านร้านน้องน้ำมนต์ก็โดนแต่ว่าน้องน้ำมนต์บอกว่าหนูไม่ได้นับแต่มาใส่มาแบบเดียวกันรูปแบบเดียวกันคือแบงค์พันให้แล้วพอทอนตังอยู่ในมือเขาปุ๊บเขาบอกว่าผมมีย่อยอยู่เอาเอาแบงค์พันผมคืนมานั่นแหละก็จะทุกสไตล์ทุกร้านมาแบบเดียวกันหมดลำบากมากตอนนี้กำไรแทบจะไม่มีเลยเงียบตลาดกระสังตอนนี้เราเงียบมากค่ะขายของลำบากกำไรไม่ค่อยจะเห็นแล้วมันเจอแบบนี้ก็คือทุนหายไปเลยก็คือเดือดร้อนทันทีค่ะ
ตอนนี้คืออยากแจ้งเตือนอะเนาะ
อยากแจ้งเตือนทุกคนกลัวโดนเพราะโดนไปห้าร้อยแล้วคือทุนเราหายหมดเลย
ซื้อลูกชิ้นทั่วไปนี่แหละ มันหยิบราคาถูกไง ราคาเท่าไหร่ พอมันถามได้ตัวนั้นยี่สิบกว่าบาท มันก็จ่ายแบงค์พัน จะเก็บร้านจะนั่น ไม่ได้สนใจ เราก็เออรีบทอนรีบจะเก็บของสี่สิบกว่า
พูดพูด
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบห้า
พูดพูดพูดไทยชัดไหม?
ไม่ชัดหรอก แต่พูดไทยได้ แต่ไม่ชัดจีนนั่นแหละ มีสิทธิ์กระทืบมันได้ไหม
ตอนนี้เจ็บใจเหรอ?
เจ็บใจค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ